ายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง อยู่กระท่อมน้อยคือเก่าพี่น้อง ตอนนั้น
แวะ แวะ อย่าไปกินกล้าเจ๊ดำนะ
ตอนนั้นเฮ้ย รถพญาเนาะ ป้าเพชรหรือเจ๊ดำเพิ่นว่า เอาอีกบ่ว่าซั่น
เอาอยู่บ่พญา เอาอยู่ อ้าว เธอก็ฮ้องนำเนาะ
ฮ้องนำพญา พญา พญาบ่คานติเนาะ
ฮ้องนำอยู่ไวๆ ยังบ่จอด
พญาบ่มีหู มันบ่คาน <laughs> พี่น้องเอ้ย ไปรีบๆ
บ่ฮ้องคนให้จอด
เออ บ่ฮ้องคนขาย สุดท้ายบ่ได้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เงียบเหงาแท้ กระท่อมเฮาก็มีสองคน
จักเขาไปไสเบิด
จักเขาเจ้าไปทางใดพี่น้อง
ตอนนั้น
อยู่สองคน
ตอนเช้าน่ะยังมีคนอยู่อยู่
แม่น
แต่ค่ำมาแยกย้ายกันไปนะ
กระติบข้าวเฮาก็บักใหญ่เลยสองคน
กินกับน้ำจิ้มบ่
กินกับขั่วแมงจีจี้ ยามค่ำๆ พี่น้องเอ้ย เจ๊จ้อยเพิ่นก็ไปหลก
ไปหลกกล้า
หลกกล้ารับจ้างพี่น้อง
ตาดีโตนมันอยู่ได้พี่น้อง
หาเงินซื้อบัตรเติมเงิน
ไปรับจ้างพอได้ค่าบัตรเติมเงิน มื้อวานนี้ลงคลิปไปลงคลิปมา เนี่ยก็เคยนี่
<laughs>
เน็ตเบิดเนาะ
เออ เน็ตเบิด
แล้วก็เชื่อมไวไฟต่อ ลงคลิปให้นาง บาดนี้ก็แซทหาผู้นั้นแซทหาผู้นี้ ยืมมาเติมเงิน ไว้ลงคลิปให้นางอีกเลยเนาะ อ๋อ ฮะ ยังเฮ้ย หันไปเฮ้ย
แต่เพิ่นมาแล้วบ่ ยังติเนาะ หันไปเบิ่งกล้าเฮามื้อใดแล้ว เฮาก็จั่งสิได้หลก งัวเฮาก็กั้งบ่อยู่เลย ทะลุเลย
สบายสบาย เจ้าละนอนอยู่
กล้าเฮาก็ใกล้สิพอหลกแล้วพี่น้อง บ่ดำบ่เฮ้ย เว้าแล้วก็ได้
ดำหั้นแหละ
มื้อใดสิดำ
ฝนตก
มันมีน้ำอยู่ ดำก่อนฝนแล้วเป็นหยัง
โอ้ย งัวควายก็ยังปล่อยอยู่ เฮ้ย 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 ควาย ใช่มันกระทุนเนี่ย
ควายพี่น้อง ควาย โอ้ย บ่ยิงเด้อ อ้าว คน ไผเนาะพี่น้องเนาะ อาณาอาตามาเลย
เฮ้ย เจ้ามาไหนเอวยิง เจ้าก็โทรนำมาจ้ะ
ไผโทรนำ
มื้อนี้นางไปหลกกล้าพี่น้อง
คือมาแล้วจ้ะ
กล้าเบิดให้ว่าจังได๋ หัวเขา
กล้าเบิดหรือพอเงิน
เบิดเงินไผก็บ่มีเมืองพอดอก
บ่ สงสัยอันเขาพอกล้าบ่เจ้า หลายคนไปหลกเนาะ
ชุดนี้ว่าหลกกล้านะ เห็นนางลงคลิปอยู่ จักไผลงคลิปให้นาง
กะชุดนี้แหละ เบิ่งเปื้อนๆ หนึ่ง
เฮ้ย หมามึงน่ะ โอ้ย ลงเหยียบกล้าแต่ลอย
ใช่ ได้ข่าวว่าไปหลกกล้า
สวัสดีพี่น้อง
เป็นหยังคือมาแล้วซะ
ไปจักร้อยเฮ้ย ไปจักหมัด
โอ้ย บ่ได้พอร้อยพี่น้องเอ้ย 50 บาท
โอ้ย
ว่าอีจ่อย
ไปหลกกล้าได้จักมัดจัง 50 บาท
50
ได้ 50 บาท
ไปหลกได้จักมัด
จักมัด
กล้ามันหยาบพี่น้องเอ้ย หยาบ
แล้ว
ขาดฮะ
เบิดกล้าบ่จังมา
เบิดกล้า
คนจะคนเลย
คน ประมาณ 50 นี่แหละ
กูเห็นในคลิปหลาย
ป้า ประมาณ 50
คือเห็นลงคลิป ผู้ใดลงคลิปให้
ยังบ่ได้เงิน มื้ออื่นพู้นแหละ มื้อเขาจ้าง 200 มื้ออื่น
มื้อนี้สิไปดำบ่
ไป
ไปดำแล้วไคแน่เนาะ ได้ตั้ง 200 เนาะ
เออ
ไปหลกผัดได้ 50 บาท
โอ้ย โอ้ย
รถเต็งสินั่นแหละเนาะ
รถสินี่
ปลาหัวปลาจ่งพันนี่
ไม่ให้โต
กินโลด กินโลด
แล้วหัวปลานะ
นี่ข้าวนะ
หิวข้าวบ่เดี๋ยวนี้
ข้าวแกงหน่อไม้ แล้วกับแกงต้มปลาทู
เด้ข้าวอยู่ในกอง
กินเลยนะข้าวนี่
กินโลด หัวปลาน่ะกินโลด
ไปดำนามื้ออื่น
มื้ออื่นสิไปดำนาอีกบ่ เขาเจ้าจ้างวันละเท่าไหร่มื้ออื่นน่
ะ 200
เออ พอได้ค่าบัตรเติมเงิน
200 ไคอยู่ได้เนาะ เว้าอีหลีได้ 50 บาทหรือ 50 พันเดี๋ยวนี้ มื้อนี้น่
ะ เอาว่าได้จักมัดสิไล่เงินให้
ได้จักมัดของเจ้าน่
ะ หลกกล้าบ่ฮอด 100 พี่น้อง กล้ามันหยาม
เออ ได้จักมัด
บ่ฮู้เลย
ว่า 40 มัดนี่แหละ
โอ้ย สี่มัดละเท่าใดเขาให้น่
บ่ทันให้ซ้ำมื้อเลย
เออ มัดเขาจ้างนะ มัดละเท่าใด
2 บาท
แน่ คัน 40 มัดก็ได้ 80 บาท
นั่นแหละ
อันนี้ว่าเลยได้ 50 บาท ก็ 50 บาทนั่นได้ 25 มัด โอ้
กล้ามันน้อยพี่น้อง กล้ามันอ่อนน่
ะ กล้ามันยังอ่อนเนาะ กล้าปุ๋ย
มันอัวปุ๋ยเนาะ
ลากสารวาขาด
กูเบิ่งคักแล้วมึงหิวข้าวเด้
หิวข้าว
มาแล้วสองสามเทื่อ
กล้ามันอ่อนปุ๋ย เพราะเขาเจ้าอัน
เอาคนอะไร
บ้าน
หาบ่อันอีกเลย น้ำหลาย
เขาเจ้าจูบหรือน้ำมันธรรมชาติ
จูบ
มันคันจูบคนไปหลายเขาก็ซ้ำสิม่วนแล้วเนาะ
เออ
ไปนั่งเฮ้ย
มื้อถ่ายคลิปมื้ออื่น
ถ่ายแล้วแล้วเฮ้ย ขอถ่ายคลิปเด้อ เจ้าก็บอกเขาเจ้า 10 นาทีแล้วก็พอ แล้วก็ลงไปดำ
เจ้า 4 นาทีเอง
โอ้ย
หยุดไว้
เออ ถ่ายแล้วละ 2-3 นาทีแล้วก็หยุด แล้วก็เออ ยังถ่ายใหม่
ถ่ายอีก
ก็ขอเขา ขอถ่ายคลิปเด้อ
30 นาที เอา 4 นาทีพอพี่น้อง
แม่น บ่แล้ว 4 นาทีบ่พอแล้วเนาะ 10 นาที แต่ว่าถ่ายเทื่อละ 2-3 นาทีก็ได้ สาวจ่อยเพิ่นมาแต่หลกกล้าพี่น้อง ในบ้านน้องแต้นี่แหละเนาะ
หลกกล้าน้ำพนักอาบดอก
เดี๋ยวนี้ได้ ก็แล้วว่าบ่ได้เมื่อยหรือบ่ คือว่าไปหลกกล้ามาแล้วก็นอนพักผ่อน
บ่ได้นอนเลย
บ่ได้เมื่อยบ่
บ่ได้เมื่อย
มันหลายคนมันม่วนเด้เนาะ
ม่วนอยู่
หลายคนก็ดอก แซวๆอยู่บ่ โตไผนับกล้าให้เจ้า
นับเอง
นับเอง
เรือเขาก็นับให้ ผู้หลกกล้านำกันเขานับให้
อ๋อ แม่นบ่ ได้ 40 มัด มันก็หมดมื้อได้ 40 มัด มันก็น้อยโพด
ยา บ้า
เจ้าเฮ็ดอันลีปลา ก็ก่อนปูนเลย มันจังบ่ได้ป้านคะน้าจักเทื่อ
เออแม่นล่ะ 200 มื้อเขาจ้างเนาะ
200 บ่ 200 ก็ไปดำแล้วแหละ มันยัง 200 ก็ได้หลายเติบเนาะ
เออ
คันนั้น
คันรวมบัตรนะ
เออ คันเป็นเงินกีบกะได้อยู่ 60 กว่าพัน ได้อันบัตรเติมเงินตั้งหกใบพู้น
เออ
จนสิพอสาย คันไปดำมื้อหนึ่ง ยา
ยา
ถือว่าเขาจ้างแพงอยู่ เฮาก็งานแรกก็ได้ตั้งอัน 200 พี่น้อง
ไม่รอดแน่ ถ้าลงสอง ไม่รอดอีก
งานแรกของหมู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย คืองานเขาเจ้านะ จักเฮาบ่จักว่าจักของไผเนาะ เขาเจ้าอัน
บ่พี่น้อง
หลกกล้า
แต่ว่าห้ามจ้างนะ เวลาดำนาน่ะ มันสิดำไปดำมันน่ะนะ ยันมันบ่ได้คนน่ะนะ
โอ้ มีศพบ่เดี๋ยวนี้
เออ
พามาแต่ไสศพนะ
หยิบเองตอนนี้
หยิบเอง
เออ แต่ว่าเขาจะจ้างพี่น้อง จ้างแต่หัวปีน่ะ เขายันของกากับตัวพร้อมกันเนาะ
คันเขาเจ้าตกก่อน
เออ
ว่าพวกนี้นั่น มันหมายถึงพวกตามหลังนี่ตกพร้อมกัน
เออ
แต่เขาจ้างมาคันผมมาพี่มา ราชใจชนนาเนี่ยมันสิบ่มีคนมัน
นะ
แม่น นาเขาเจ้านะดำนี่แล้วหมดเลย ท่งเลยบ่
บ่แล้ว
เออ แสดงว่ากล้าเขาเจ้าก็มีหลายชุดคือกัน
เออ กล้าน้อยขาของ
ไม่ลงคลิปยังเฮ้ย
เออ
หลกกล้าเนี่ย
อ่ะ ลงเลยบ่แม่นบ่
ก็ลงแนวหลกกล้า
แล้วอีกตัวคลิปมือสอนมือหนาอะไร
บ่ทันลงบ่คลิปสอนนะ
สอนมื้อใด
วาน
วานนี้นะ ก็สอนเลยดิ ก็ลงเลยดิ ข่อยลงให้เจ้าตอนค่ำนะ
เบิ่งดูนะฮะ คือมีลาคลิปตัวขายนะ
ก็มีอยู่แล้วหากจินบ่ได้ลง ลง ลงมันลูกมันลูก
แล้วลงเอาถึงลงเอา
มื้อนี้เจ้าถ่ายจักคลิปซะมื้อนี้นะ
ฮะ
มื้อนี้เจ้าถ่ายจักคลิป
ถ่ายแต่ตอนหลกกล้ากับตอนกินนี่แหละ
กินข้าว เออ บ่มี ลงมาแล้ว คันว่าถ่ายกินข้าวกับหลกกล้านะ
บ่แม่น อ่ะ ตัวกินข้าวอันนี้
ตัวนี้ลงเลยซะ
ลงแล้ว
อันนี้
อาคาผักไห่กันลง เอาลงรถต้องอัพผักกาดนะ
ผู้เขาผักกาดให้แล้วบ่ ตัวนี้
เด็กกระดาว
เออ สิแคปเอารูป เออ เอารูปมาใส่เปลี่ยนใหม่เนี่ย โอ้ย บ่เชื่อดอก บ่หิวข้าวนี่เบิ่งคัก
เอา
ไผจะลงคลิปให้นี่
ฮะ
ไผลงคลิปให้
ที่กระลาว
เด็กเราก็ขับเป็นนะ
แสดงมันอันเดียวกันบ่จ๊ะ
เก่งเลยจ้ะ
มันอันเดียวกัน โทรศัพท์รุ่นเดียวกันบ่จ๊ะ
บ่
ไปแล้วก็ ถ่ายคลิป
เลาไปหยังป้าน่ะ เจ๊เกาเหลาน่
ะ ถ่ายคลิป
ไปถ่ายคลิปบ่
แม่นแท้เนาะ
ป้าแน่
มีช่องไปถ่ายบ่เฮ้ย
มีช่องไปถ่ายอีก มีจักช่องไปถ่ายน่
ะ สามพี่น้อง
สามกับของเจ้าบ่
เออ สี่แล้วเจ้า
สี่ของไผอีก
อันเดียว
ไส
ลูกเขาก็ขายข้าวมันไก่น่
ะ ผู้หญิงนะ
เออ อีหยัง
บ่จัก
น้อยนะ
บ่จัก บ่จัก
นึกแต่แอเด้ ก็สิเช้าแล้ว สี่
ทางเฮานี่ก็คันฝนตกมื้ออื่นมื้อฮือนี่ก็สิหลกกล้าคือกันแหละพี่น้องเอ้ย ทางเฮานี่ก็ ทางเขาเจ้ายาวส่ำยาวกว่านี้บ่สาวจ่อย
ยาวกว่าอีก
เออ ทางเขาเจ้ากล้าอยู่พอเดือน เป็นเดือนเลยเนาะ เดือนปลายนะ
ตกแต่สิได้
กล้าเขาเจ้าเดือนปลาย
ว่า 4-5 อาทิตย์คือ
โอ้ย 4-5 อาทิตย์บ่ได้คือแล้ว มันก็บั้งละ 4-5 อาทิตย์
โอ้ย
4-5 มื้อ
ถ้าบ่ได้ยากฮะ ถ้าสิมาไปนั่นนี่
4-5 มื้อ เจ้าอย่าเว้าไปทั่วทีป 4-5 อาทิตย์ 4-5 อาทิตย์นั้นยังอีก 2 เดือนพุ้น หมู่เขาแล้วหมด เจ้ายังบ่ทันได้ลงกล้า 4-5 มื้อ โอ้ย เว้าโพด
แต่บ่ดกนั่นน่ะ กล้ากับเพียง
กล้ากีบงามเพิ่น กีบงามอยู่
กีบใหญ่บ่กล้าเขาเจ้า
ใหญ่ เออ กล้าน้อย อ่อน
มันคือดำ
ฮักอันนี้ของเจ้า
อันนี้เพิ่นกิน บ่เชื่อว่าบ่หิวข้าวใส่ เบิ่งแน่ จนหลอน หิวข้าวแล้ว
ได้บัตรเติมเงินมาแล้ว
ชื่ออะไร
ใช่ว่าเงินเขาเจ้ายังบ่ให้จ้ะ
พระไว้ โอ้ย บาทก็ให้แพง
อ้าว ตอนนั้นเพิ่นว่าเงินนะ
ค่าบัตรเติมเงินน่ะจ่ายแล้ว
เออ
แต่เงินหลกกล้าเขาบ่ทันจ่าย เจ้าน่ะบ่ได้เข้าใจ
หลกกล้าเขาบ่ทันให้มื้ออื่นพุ้นน่
ะ เออ เขาอาศัยว่าถ้าให้ว่าพร้อมกับดำนา ย่านอันย่านบ่มีไผไป โอ้ย มีคนไปหลายโพดเนาะ เพราะว่าช่วงนี้บ่มีไผดำ
เขามาเขาก็ไปแล้วเนาะ
ไปก็หาเงินพอได้ซื้อพริก ได้ซื้อแป้งนกแป้งนัว
บ่ ผัดมาว่าฮับบ่อั้นบัดนี้
เบิดบ้าน เบิดบ้านน้ำมงโหมาโหมา
อันนี้เด้อ มีแต่บ้านน้ำมงบ่
บ้านน้องเต้นี่จ้ะ
สี่ห้าคน
อ้าว บ้านเจ้าของน่ะสี่ห้าคนหนึ่ง
โตกับไผ
เขาอันเดิม เขาอีตันเขาตะโพง ไปผู้ใดให้ ผู้ใดให้หลกกล้านะ คนหลายอีหลี
กล้ามีจักไฮ่เลย
ต้นหญ้าน่ะสี่ห้าตา หญ้าเบิด และบ่ได้แล้ว
เออ รวมแล้วกล้าเขาเจ้าประมาณพัน 2-3 พันพุ้นบ่
ฮอดดอก มันก็ตาละ 100 200 นี่แหละ
เบิ่งแน่เฮ้ย
เขาไถไว้ นำแมลงเขาไถไว้
มันหิวข้าว พี่น้องเอ้ย เบิ่งคักเลย ไถเลยเฮ้ย นี่ ทานนี่ลูกสาว
ทางสีดำ
ไถแล้วเขาก็ไถไว้เลยเนาะ
เจ้าอยากไปเนาะ
ก็ไป คือก็สิเผากล้า
มันสิบ่เหี่ยบ่
แต่หายาว
ชวนให้น้องสาวหล่าไปนำเด้
ไปเอาแล้วจะไป
เออ ไปโลด
เองบ่
ข้าวมัน
เออ เฮ้ย คันเจ้าไปแฮงคักแล้ว
ตอนนี้ถ่ายไปลบซะ
บ่ได้ขอเลยบ่
อืม
<laughs> ข่อยฮู้ว่าบ่ได้ขอแต่ข่อยฮู้อีกอย่างหนึ่งเจ้าหิวข้าว
อืม
จนบ่เหลือหัวมันก็ได้
มันพี่น้อง
โอ้ยเด้หมากม่วงสุกไปใช่เลย บ่กินบ่
พอแล้ว น้องเทียนต้มไก่ กับแกงหน่อไม้กับ โอ้ย
ก็มันก็แซ่บแต่ว่าแกงหน่อไม้
ปลาทู
หน่อไม้หยังเขาเจ้าแกงน่ะ
มันปลาอยู่แล้ว
เขาไปหาใช่
ฮะ
เขาเจ้าไปหาใส่
ข้ามาจากบ้าน
เอ้าเขาเจ้าอยู่บ้านหยังเดี๋ยวนี้
มันบอกเนี่ยเขาหามา เสี่ยวเขาหามา
ม่วนอยู่ดอกพี่น้องดำนากะ
แซ่บแซ่บ แซ่บปลาคาบกันเนี่ย
ผัด หลายคนไปเนาะ
ตำหุงเจ้าตำหุงเจ๊กเราตำ
เจ๊ก็เรากลับไปตามมันคุย
เออ มันก็เจอกันถ่าย
กับเจ๊เขาเราน่ะ
เจอกันถ่าย
เจ๊ก็เราน่ะไปยังไปโลกาบ่ดิ
ไปถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
ไปที่ซื่อบ่
เออมือคลิปลง มันบอกมื้อหน้าจะไปเห็นนักปุ่นอยู่ซั่นเนาะ
มือได้เฮ้ย
บอกเขาจ้างแล้วเขาซื้อปลาแล้วปลากระซัง
เออมื้ออื่นเฮ้ยเชนะขบุญนะ
50 โลมื้อแรงนะจะกินปลาถ่าย มันจะได้กินบ่วะ
ตัวก็ไปถ่ายเลย
เป็นหยังจังสิบ่ได้ขึ้น
ฮะ
เป็นหยังคือบ่ได้ขึ้น
บ่ได้ไปอยู่เฮือนครับพอแล้ว
เออแล้วเป็นหยังจังสิบ่ได้ขึ้นย่านเขาเจ้าให้บ่
บ่ได้ให้แล้วค่ายขึ้นไปนี่แหละ
ไปถ่ายเจ๊ลงคลิปให้แล้วก็ไปโลด
บ้ามื้อแรงพู
มื้อแรงว่ะ
น้องมื้อแรงพู พูด50 โล คนหลายมื้อแต่ของกินนี่มันอยากพอไปได้ คนหลายเกินห้องเก้าบ่ถึงเนาะ
แล้วสิกล้าถือเลย
จักไผจักยาเนาะ
นะ ว่า
จักสิ
เอาไปเอามาดีกว่าของงานบุญ คนหลายมาหมดบ้าน
แต่เมืองในตะกร้านะป๊าดโต
เพราะคันว่าเขาเจ้ารับมาอ่านมื้ออื่นนะข่อยว่าระดับ50-60คนพุ่น
ยันคน
หลายเขาอาศัยว่าหลายคนนี่มันได้นั่งเด้
ยันคนยันคนยันตายทุกคนมื้ออื่นผู้ทายผู้เดียวเนาะ
คาดบ่ทัน
แล้วผู้เดียวดิเฮ้ย
ว่ามื้อ
ใช่ว่ารถไถ3คันน่ะ
ใช่ครับ
รถไถคันเดียวบ่
เออ
ปาดโต
แต่คันเดียว
โอ้ยสามสู้สีหนังสิ
แต่ละจะสิเปลี่ยน
เอาใช่ว่าเจ้าสิไป
เอ๊ะไป
เออไปโลด
ไผมันสิบ่องบ่รวย
ออกจาก5โลก็ดีเนาะสาวจ่อย
เพราะตอนนี้กระโดดลง3 โลละ
แต่ละสิเปลี่ยนกันทายผู้ทายกันนะ
เขาเจ้าก็เปลี่ยนกันแต่ว่าคันรถคันเดียวมันก็บ่ทันคนหรอกคนหลาย
ทายแล้วคนลาย
ขนาดที่กดทนยังบ่ทันเนาะลูก
ทั้งทายสองคันสามคันเพราะว่า
ประมาณ 3-4 คันพุ่นมันจังสิทันข่อยว่ารถไถหลายอยู่แล้วเขาจ้างหลายบัดนี้เขาเจ้าก็ต้องจ้างรถไถมาเลยเนาะ
อืม
เข้าใจให้มันแล้วมือเดียวเลยนะ
อืม
หน้าน่ะบ่ต้องเฮ็ดยาก
แถมตะกร้ากับหาตาละเบิดหาตามือเดียว
อืม
คนลายเกินถ้าจะลงเพิ่มอีกพี่น้อยยังหมดเต็มมือ
แต่ว่าหมดบ่กล้ายาว
หมดเลย
ก็คือสิกล้าเฮานี่แหละคันแม่นจ้างลกก็ลกจักตาจ้ะ
สังกะมือ
ของเฮานี่แปด
แปดว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยสองตา
บ่ได้ใช้ก็คันนั้นยามโลกก็โลกหมดแปดเฮาบ่เกี่ยวกับบ่ใส่ปุ๋ยก็
มันลกบ่ได้เนาะ
ข้าจะพูดให้ลงไป หญ้ากับหญ้าโปกับโปด้วย
กล้านะ ข้าวหยังของเขาเจ้าข้าวคือกันนี้
ฮะ
เตี้ยนี้
จะข่าวยาวหนึ่งทางเขาเจ้า
หอมเลยกัน
โอ้กล้าเป็นกีบคักกล้า
ดำซ้ำสิม่วนเนาะ
ว่าดำสิมวยสายจะซับต้น
เจ็บ
เฮ้ย
สี่ต้น
แต่ว่ามือผุนจังดำเนาะ
ๆๆๆๆเลยเนาะ ให้มันแข็ง
เออให้กะมันแข็ง
โอ้กล้าเอาอ่อนหนึ่งคาราใส่ขาดน้ำอ่อนอ่อนนี่เลย
อ่อนคันเฮาเล่าคันเฮาจับลายน่ะขาดแล้วก็
มันโอะคุย
นั่นแหละ มันจะบัวเผยคาโลกนะรักษา
ปาด
ให้มันปวดบ่เฮ้ยกัน
โบด
มันคือปวดน่ะนะ
หน้าบวมนะ
มันแบบ
มันปวดแล้วมันอยากอันเผาอันลงให้ใหม่มันก็เลยปวด
อ๋อแต่ว่า นอกแต่ว่ามันหักลายเด้
โหด
หักมันลายเด้หักก้าลาย
น้ำเฉยพึ่ง
ห่างยาวบ่ห้องน้ำมันมีน้ำเนาะ
แต่ น้ำแสตะกร้าตักมือจะว่าเสียมือของบ่เป็นอ๋อ ว่า
แต่ฝนตกแม่งก็มันได้สิหา
เขาเจ้าเขาสิไว้ดำตามันเลยเด้เขาเจ้าก็บ่แซะเอา ไว้ดำ
บ่
เอออันน้ำ
ตามันเลย
มันก็น้ำมัน พ้นเลยบ่เคยในตะกะ
น้ำน้องแล้วเจ้าน้ำน้องน้ำขี้ น้ำเขาเรียกหมูเด้
อื้อ
แล้วก็หมูเรียก โอ้งานมันกะครับพี่กีบเขาพี่กีบใหญ่กะเขานะ น้ำหมวยก็ยัง ถ้าแต่มันอ่อนนะสีดำเป็นเด็ก
เจียงมาไปนำดอกจ้ะ
เป็นหยัง
อยู่งานขี้หมูอ่ะ
กล้าอ่อนนะมันสีดำได้เด็กเนาะ
เดี๋ยวสิกี้ข้าวบ่เสร็จ
อ้าวมันยังสิบ่ได้
อ้าวข้าวกำมันอ่อนเนาะทำประมาณ3 คืน
ช้องเฮ้ยแมลงกับมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นดำ
นั่นแหละมันสีแข็งแค่นั้นหนึ่งก็มาเนี่ยค่ะ
จำสิกากแข้งกับตอกข่อยว่า เออเขาทำอยู่เฮ้ย
เออเขาถามเจ้าบ่
อ้าว อ้าวข้ามาเนี่ยค่ะอ้าวก็มาแต่บ่มี
ยูทูบเบอร์มาแล้วมาโลกะเอา
อ้าวเขาสปอร์มาลูกกาอ้าวเขาสปอร์บ่มีเงินได้ป่ะ
โอ้เขาเจ้าว่ายูทูบเบอร์มา หยังบ่
คนถามแซวว่า อาจจะได้เขาติดตามกูแต่ว่าเขาถึงถามกูว่า
<laughs> แม่นมาติดตามเจ้าแล้วก็จังถาม
อ้าวว่า บ่มีเงินว่าก็เลยมารับจ้างปฏิบัติเติมเงินว่า อ้าวเขาก็บ่ได้คลิปซั่นเบิ่งคู่ฮู้อ้าวเขาคู่ฮู้ว่ามันโลกาว่า
โอ้ เออยันแฟนคลับเพิ่นพี่น้อง ตะลึงเด้ความงามเพิ่นแล้วก็เพิ่นไป
บ่ แต่ว่ามันก็ไปจ้างแบบว่าเขาฮู้บ่ได้นะ
ลกกาดำนา เจ้าคาถาบ่มาหยังบ่ เจ้าคือบ่บอกข้อยมาเบิ่งซุเจ้า
อ้าวก็บอกได้ว่ามาโลกาว่า ก็บ่ได้เป็นซุปเปอร์ได้ว่า มาถ่ายคลิปซื่อว่า นี่แหละ
เขาบ่น่าเชื่อพี่น้องว่าอันสาวจ่อยเพิ่นสิไปอั่นลกกา
เขาก็เรียกบทแซ่บตาอายให้
รับจ้างลกกา <laughs>
มากเลยทั้งว่าทั้งถ่ายทั้งว่าเลยภาษาได้ เยอะๆเพิ่มว่าถ่ายคลิปก็แล้ว
เจ้าบอกเขาได้
ยศว่าเลือดตัวนั้นแต่ ยศเลือดตัวนั้นจำบ่ต้องว่าเฉยว่า
<laughs> บ่ธรรมดา
ถ่ายคลิปว่า แต่เฮิงเตอสนุกลูกกา อ้าวเขาซุปเปอร์คือมันลูกกาเขา
ว่าซุปเปอร์ก็มันบ่มีเงินเนาะ
อ้าวบ่ว่าเด้อมีเฮือนมีท้องกาด ท้องโทรศัพท์ได้ว่า
บ่แม่นต้องเงิน
บ่แล้ว ถึงว่าหยัง
เฮ้ยมึงขายกระเป๋าแบรนด์เนมเลยเขาเลยถาม
กระเป๋าบ่กระเป๋ามียี่ห้อ
ติดตามอยู่เด้อเขาว่า
เจ้าก็ขอบใจเด้อเจ้าก็ว่า
ติดตามก็ติดตามแล้วว่าติดตามขอบใจว่า
อ้าว คือว่าติดตามก็ติดตามได้ ติดตามก็ขอบใจฝากเบิ่งหลายๆเด้อเจ้าก็ว่า อย่าข้ามโฆษณาเด้อเจ้าก็บ่บอกเขาเจ้าไปโลด
เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกซะว่าติดตามถ้าจะติดตามขอยก็ขอบใจหลายๆเด้อขนาดติดตามอีกเด้อผมก็บ่ได้เว้านำไป
เอ อ แม่บ่เว้านำแล้วก็ขอบใจ
แบบว่าเขารู้จักกับพี่น้องแบบว่าเฮาเล่น เฮาเล่น YouTube เลยแบบว่าเขารู้จักเลย
แม่นคนดัง
ที่เขาก็ยังกินขึ้น
ฮะ
ไปคิดที่เขายัง
แมงดากับอันนั้น กับออมผักกาด ที่กะละเอาให้
เว้านัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาแต่ หลกก้าเนาะมื้ออื่นก็สิเพิ่นก็
ดำนา
มื้ออื่นอาจสิบ่เห็นเพิ่นได้เพราะว่า เขาลงจักโมงขึ้นจักโมง
นะครับไปนะไปดำนาพี่น้องตื่นแต่เช้าน้ำ8โมงไปถึงไปแม่น
8 โมงเนาะ 8 โมงขึ้น5โมงนี่แหละเนาะ
8 โมงถึงสี่
แล้วเธอหาไปสัวกา
8 โมงขึ้น4บ่เฮ้ยเออ8โมงขึ้น4ค่าอยู่ดอกซะ
แล้วมัน เที่ยงก็ขึ้น11โมงลงบ่ายมัน
อ๋อ เว้านัวหัวม่วนพี่น้องขอบใจสุกูสุคน
แล้วแต่เขาสิพาขึ้นพี่น้องอากาศดำไปหั่นแหละดำไปเรื่อยๆ
แล้วพ่อเจ้าจ่อย
ที่เข้ามาเบิ่ง
แล้วแต่เขาสิพาขึ้น เขาพาขึ้นก็สิดำอยู่หั่น จนเบิดก้าเพิ่นสิขึ้น
<laughs> โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสบายด
ไปแล้วพี่น้อง
ี